ปลาดุกย่างหม้ออบลมร้อน ดูดูพี่น้องดูไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี้ พี่บ่าวบอกเลยวิธีการทำวันนี้ง่ายมากๆอีกแล้วพี่น้องแล้วพี่น้องก็มาถึงขั้นตอนการล้างคาวปลานะ เมื่อกี้พี่บ่าวล้างน้ำเปล่าไปแล้วสองสามน้ำทีนี้ก็ขูดเมือกของมันออกไปพี่น้อง ก็จะออกมาแบบนี้ ก็ทำแบบนี้ทุกตัว เดี๋ยวมาล้างเกลือ ทีนี้ก็ล้างเมือกออกแล้วก็ล้างเกลือ พี่บ่าวก็ใช้เกลือป่นแบบนี้หนึ่งช่องเทลงไปเลย แล้วก็เกลือมาถู มันก็จะหนืดๆแล้วพี่น้องอย่างนี้ อย่างนี้ เกลือมา รูดๆแบบนี้เลย นี่ช่วยลดกลิ่นคาวได้เยอะมากพี่น้อง นะจะบอกว่าไม่คาวเลยมันก็ไม่ใช่นะ แต่เมือกเมือกส่วนที่คาวที่สุดของปลาดุกเนี่ยมันก็ออกไปเกือบหมดนะ อืมมันก็จะหนืดหนืดเลย เสร็จเรียบร้อยในส่วนของการล้างข้าว มาดูสิ่งที่ต้องใช้นะก็รากผักชีหั่น เพื่อให้ตำง่ายนะพี่น้อง ประมาณนี้ก็พอ ต่อมาก็เป็น ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูดไปนิดหน่อยขมิ้นนะ ก็หักออกใส่ประมาณนี้ก็พอ มาก็เป็นกระเทียมจีน เอาเปลือกออกพี่น้อง เอาละเดี๋ยวเอาส่วนผสมนี้มาตำ นะส่วนผสมเมื่อกี้นะก็ใส่ลงไป ใส่เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็พริกไทยสักสองช้อนชานะพี่บ่าวใส่รวมกันไปเลย ทีนี้ก็ตำส่วนผสม เอาละก็ประมาณนี้พี่น้อง ล้างปลาเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ก็เอามาบั้งนิดหน่อยพี่น้อง ประมาณนี้ ไม่ต้องลึกมาก ประมาณนี้ก็พอ นะก็บั้งแบบนี้ทุกตัว ก็เอาส่วนผสมที่ตำไว้เมื่อกี้นะใส่ลงไป ต่อมาก็ใส่ซีอิ๊วขาวสองช้อน แล้วก็คนส่วนผสมนี้ เอาละประมาณนี้ทีนี้ก็เอาปลาดุกมาใส่ลงไปเลย คลุกกับส่วนผสม ในส่วนที่เป็นเศษแบบนี้นะก็ยัดเข้าไปในท้อง อืม พอได้แบบนี้ นี้ก็เอาไม้มาเสียบ เข้าไปในปากแบบนี้ นะ พยายามให้มันตรงนะพี่น้องปุ๊บปุ๊บเข้าไป ปุ๊บ มาถึงนี่เลย นะ ก็เพื่อให้เราเนี่ยกลับด้านอะไรต่างๆง่ายนะ ก็ประมาณนี้ ก็เสียบเรียบร้อย แบบนี้ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนการย่าง พี่บ่าวก็จะใช้หม้ออบลมร้อนในการย่างนะพี่น้อง มาดูกันเลยว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ก็เอาปลาวางลงไป มันก็จะเกินไปหน่อยพี่น้องไม่เป็นไรนะ เพราะว่าปลามันตัวยาวหน่อย ลุกออกไป ให้มันลงไปด้านล่างได้หาง ละประมาณนี้ เอาฝามาปิด ตั้งค่าความร้อน พี่บ่าวเปิดไปที่สองร้อย แล้วก็เวลา ยี่สิบ นาทีก่อน ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกห้านาทีในรอบแรก หน้าตาก็เป็นแบบนี้แล้ว เอาละในรอบแรกนะพี่น้อง ก็ครบเวลา ยี่สิบ นาที เปิดดูหน้าตา อืม เป็นแบบนี้พี่น้องยอเรียกว่าหน้าตาดีกว่าย่างด้วยเตาถ่านนะพี่น้อง เอาละก็จะกลับด้านนะ ค่อยๆดึงนะพี่น้อง เดี๋ยวหนังมันจะติดขาดไป อืม เอาละไม่เป็นไร หนังขาดไปนิดหน่อย อ่า ชุบเข้าไป แล้วก็ปิดฝา รอบนี้จะตั้งเวลาไปสักประมาณ สิบห้า นาทีก่อน เอาละมาทำน้ำจิ้ม พี่บ่าวใส่น้ำปลาลงไป หนึ่งช้อนกับครึ่งหนึ่ง ถ้าใครมีมะขามใส่มะขาม พี่บ่าวใช้มะนาว ก็ประมาณหนึ่งช้อนครึ่งเหมือนกัน น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน ข้าวคั่วครึ่งช้อน พริกป่นครึ่งช้อน คนส่วนผสมพอเข้ากัน หอมข้าวคั่วมากเลยน้อง หอมแดง ผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชีนิดหน่อย ที่เหลือก็ปรุงให้ตามรสที่เราชอบพี่น้อง ก็ชิม เปรี้ยวเผ็ด เติมน้ำตาลอีกนิดหน่อยพี่น้อง หนึ่งช้อนชาประมาณ แล้วก็มันแห้งเกินไปนะพี่น้อง ก็เป็นน้ำต้มสุก สักประมาณหนึ่งช้อน เอาละประมาณนี้ใช้ได้แล้ว ใครชอบผงนัวก็ตามชอบเลย เสร็จเรียบร้อยสำหรับน้ำจิ้ม ตอนนี้ใกล้ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วพี่น้อง หน้าตานี่แบบว่าน่ากินมากเลย วิธีนี้ง่ายมากพี่น้อง ไม่ต้องไปก่อไฟเลยนะ บ้านใครมีหม้ออบลมร้อน ลองใช้วิธีนี้ดู เรียบร้อยพี่น้องดู หน้าตา ไอ้ยอพี่น้องเออ อือหือ ดู ความน่ากินพี่น้อง สีนี่แบบว่าน่ากินมากอะ มาแล้วพี่น้อง อือหือ ดู สามตัว ห้าสิบห้าบาทเองพี่น้อง อือหือ ก็เอามาทำแบบง่ายๆนะ น้ำจิ้ม ประดับผักนิดหน่อยให้สีสันมันดูน่ากิน ได้หน้าตาที่น่ากินนะ ไม่แพ้กับการย่างด้วยเตาถ่านนะพี่น้อง ดูความกรอบ อื้อหือ หักออกเลย อืม แบบนี้เลยพี่น้อง ในส่วนของเนื้อนะ ทุกอย่างสุกดี สีน่ากิน ลองดู คลุกออกไป อืม ดู ความน่ากิน ละขยับไปนิดนึง พี่บ่าวบอกเลยพี่น้อง บ้านเคยมีหม้ออบลมร้อน แล้วชอบปลาดุกย่างนะ วิธีนี้เลย อืม จัดไป อืม รสชาติอร่อยพี่น้อง ถ้าอย่างนี้นะ แป๊บเดียวกินหมดตัว อืม ดู ความน่ากิน น้ำจิ้ม แบบนี้ ราดลงไป อือหือ อร่อยพี่น้อง อร่อย พี่บ่าวบอกเลยพี่น้องทุกขั้นตอน ง่ายกว่าเตาถ่าน ที่สำคัญก็คือว่ามันไม่ไหม้อะนะ นี่ดู ความน่ากิน ถูกดี ทุกอย่าง อื้อหือ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่พี่บ่าวใช้วิธีการแบบง่ายๆในการทำ เอาละสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนและพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง